ครับผมวันนี้เราจะมาดูอัครสถานเคลื่อนที่นะครับของแบรนด์ Toyota นะครับจริงๆเขาจะมีด้วยกัน สาม รุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Alphard Hybrid นะครับตัวเริ่มต้นนะครับแล้วก็มีตัว Vellfire นะครับอันนั้นเราก็รู้แล้วว่ามันมีอุปกรณ์อะไรบ้างครับแต่เราพามาดูตัว เกือบท็อปสุดนะครับจริงๆตัวท็อปสุดของ line-up เนี่ยเขาจะมีตัวชุดแต่ง Modellista อีกตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าเราพามาดูตัวนี้ดีกว่าซึ่งถือว่า ครบเครื่องครบครันนะครับแต่ว่าราคาเรายังไม่รู้นะครับเริ่มมาที่ในส่วนของตัว ด้านหน้าครับกระจังหน้านี่ดีไซน์ขนาดใหม่นะครับมีความโฉบเฉี่ยว ไฉไลนะครับแล้วก็ดูดูคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปมากกว่าตัวเริ่มต้นนะครับ มีตัวกล้องมองหลีกล้องให้นะครับด้านหน้านะครับมีเซ็นเซอร์ที่ซ่อนเนียนเลยนะครับด้วยสีสันเลยเนี่ย ดูเนียนไปกับตัวกระจังหน้าทั้งหมดเลยนะครับมาดูส่วนของตัวไฟนะครับไฟหน้าเนี่ยเป็นตัว sequential นะครับอยู่ตรงนี้นะครับแล้วตอนเปิดแล้วมันจะวิ่งวีบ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 นี่นะครับ มีให้ส่วนของตัว ไฟหน้าตัว ไฟตัดหมอกนะครับแต่ว่าตัวด้านด้านล่างข้างหน้าเนี่ยมันจะไม่มีตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวโครเมียมนะครับถ้าเป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยหรือว่าตัว Vellfire จะมีตัวตัวนี้ด้านด้านล่างเนี่ยจะเป็นตัวโครเมียมให้นะครับแต่ว่าอันนี้จะไม่มีตัวโครเมียมให้ นี่เลยไล่มาในส่วนของตัวด้านข้างนะครับ ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยจะแม็กจะเป็น สิบเจ็ด นะครับแต่ว่าอันนี้เป็นตัวท็อปสุดครับแม็กก็ต้องมาขนาด สิบเก้า ครับยางขนาด สอง สอง ห้า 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 สิบเก้า นะครับเป็นยางของ Michelin Primacy เอส ยู วี Plus นะครับนี่เลย แล้วก็ด้านข้างนะครับเขียนว่าตัว HEV นะมีกล้องมองรอบคันนะครับ ยอดด้วย นี่สีสันตอนนี้เป็นตัวท็อปสุดผมว่าสีเนี้ยน่าจะขายดีสุดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวสีขาวเรียกง่ายๆว่าสีขาวมุกแล้วกันนะครับมันมีความ หรูหรา มีความ high-end มากนะครับอ่ะไล่มาดูในส่วนของตัว ด้านข้างนี่เดี๋ยวเรายังไม่ให้ดูข้างในก่อนนะ ด้าน ไล่กระจกมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวไฟท้ายซึ่ง อีกหนึ่งไฮไลท์ของตัว Alphard ใหม่นะครับ ซึ่งทั้งตัว Vellfire หรือว่าตัว Alphard เนี่ย ตัวเปิดปิดประตูหลังจะอยู่ตรงนี้นะครับซ่อนอยู่ในตัว โครมไฟท้ายนะครับเราจะเปิดนะครับเขาดีไซน์เขาบอกว่าถ้าเป็นปกติก่อนหน้านี้เวลาเราเปิดตรงนี้เราต้องถอยออกมาประมาณเมตรยี่สิบนะครับแต่ตัวใหม่ให้เปิดด้านข้างมาเลยอย่างนี้นะครับคุณจะได้ไม่ต้องถอยออกมาขนาดนี้นะครับ นี่เปิดด้านข้างขนาดนี้เลย นี่ นะครับเวลาปิดเช่นเดียวกันครับก็กด นะครับกดปิด นี่ครับ เขาบอกว่า คนจะได้เวลาต้องเปิดเสร็จแล้วจะได้ไม่ต้องถอยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดครับ จะมีโลโก้ Exclusive Lounge นะครับ ซึ่งข้างในจะเป็นยังไง Lounge ขนาดไหนครับ เดี๋ยวเราค่อยพาไปดู อันนี้เป็นระบบขับเคลื่อนครับ อี โฟร์ นะครับ เป็นตัวไฮบริดขับเคลื่อน อี โฟร์ นะครับ แล้วก็คันนี้บอกเลยครับ ถ้ามีติ๊กเกอร์นี้คุณมั่นใจอุ่นใจแน่นอนครับ Toyota Motor Thailand ครับ Officially Authorized นะครับ นี่ก็จะเป็นตัวสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับ ที่จะเป็นภายนอกทั้งหมด ดูหราไฮโซไหมข้างนอกดูแพงนะ ข้างในยิ่งแพงกว่านี้ครับ ไปดูกันดีกว่าครับ นี่ ซึ่ง หลังๆแล้วเนี่ยคนที่ซื้อรถ Alphard นะครับ นอกจากจะนั่งเองแล้วเนี่ยเขาก็ยังขับด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีช่วงสุดสัปดาห์พักผ่อนครับไม่ได้ไปทำงาน ก็ขับครอบครัวไปเที่ยวนะครับ ให้คนขับรถพักอยู่บ้านนะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์การ ขับขี่ด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงล่างของเขาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับ จากตัวตัวถังเนี่ยที่เป็น monocoque นะครับ เปลี่ยนมาเป็นตัว เอ่อ ที เอ็น จี เอ แล้วนะครับ เป็น ที เอ็น จี เอ ที่แบบว่ามีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับทำให้การขับขี่เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กระชับมากยิ่งขึ้นนะครับ ช่วงล่างมีการค้ำยันหลากหลายจุดนะครับ มากกว่าตัวที่เป็น monocoque นะครับ ไล่มาในส่วนของตัวพวกที่ soft touch นะครับ ช่วงที่คันเราเนี่ยจะวางแขน หรือว่าในระบบสัมผัสเนี่ย พวกนี้จะ soft touch หมดเลยนุ่มๆนะครับ เดินด้วยลายไม้นี่มีความเป็นลายไม้ แล้วก็เดินด้วย วัสดุโครเมียมนะครับ สีทองเข้มๆนะครับ นี่เป็นตัวปรับเซตเบาะ นะครับ ปรับกระจกทั้งหมด ตรงนี้คือไว้สำหรับ บางทีคนนั่งหลังเนี่ยเผลอหลับหรืออะไรเงี้ย เราก็กดให้เขาได้ยืดตัวออโตแมนนะครับ หมายว่าที่รองน่องที่รองขาเนี่ยสามารถเปิดปิดได้หมดเลยนะครับ ทำให้คนนั่งหลังเนี่ยนั่งสบายนะครับ แต่ก็มีพร้อมพวกวางแก้ววางขวดวางน้ำอะไรปกตินะครับ ไล่มาในส่วนของตัวพวกนี่อันนี้เป็นตัวเปิดปิดประตู นะครับ ฝาถังน้ำมันมีไฟหน้าออโต้ให้ มีแอร์ให้ ตรงนี้มีที่วางแก้วนะครับ ซึ่งทำให้การ เดินทางไกลเนี่ยมันมีอะไรให้เรามากยิ่งขึ้นนะอ่ะมาดูส่วนของตัวพวงมาลัยพวงมาลัยนี่ ปิดไฟหน้าที่นั่นโอ้โหไฟนี่จ้ามากนะครับ ไม่ใช่ไฟรถนะหมายความว่าไฟสปอตไลท์นะอ่ะนี่เป็นตัวปรับไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเราต้องเปิดปุ่มสตาร์ทซ่อนอยู่มุมนี้ นี่นะครับ นี่ ทีนึงนี่ตัว พวงมาลัยนะครับ ปรับขึ้นลงเข้าออกได้สี่ทิศทางนะครับ นี่นะครับ ดูหน้าจอ หน้าจอนี่มีความหลากหลายชัดเจนครับ ตัว ปุ่มกดนะครับ นี่เป็นแบบนี้หมดเลย นะครับ ซ่อนเป็นตัวชิ้นเดียวกันนะครับ ชั้นหน้าจอต่างๆวอลลุ่มวอลลุ่ม หน้าจอประมาณนี้นะครับ สั่งงานได้ด้วยเสียงด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวแอร์นะครับ
I didn't.
โอเคนี่โอ้โหดูแผนที่ใหญ่มากนะครับ นี่เป็นแบบทัชสกรีนนะครับ เป็นมีมองกล้องนี่ได้รอบคันเลยไหม นี่ครับนี่ กล้องหมุนเลยว่า นี่ได้หมดเลยนะครับ เป็นเครื่องเสียง เจ บี แอล นะครับมีตัว Wireless Charge ให้นะครับ หน้าจอนี่ มันทำได้หลากหลาย เมนูมากนะครับเปิดปิด power ตรงนี้จะเป็นส่วนของ แอร์นะครับถ้า แอร์ เนี่ย นี่จะเป็นตัวนี้หมุน เขาซ่อนไว้ในข้างในเนี่ยเห็นไหมเป็นจอซ่อนอยู่ข้างในนะครับทั้งซ้ายทั้งขวา นะครับ เร่งความเร็วแอร์อะไรตรงนี้ได้ นี่ตรงนี้มีที่วางแก้วนี่กุญแจของเขาหน้าตาเป็นแบบนี้ นะครับกุญแจก็สามารถล็อกรถได้เปิดประตูด้านข้างได้เปิดฝาท้ายได้นะครับมีตัวเกียร์ P เกียร์ N มีเบรกโฮมีโหมด Eco อี วี โหมดอะไรต่างๆนะครับในส่วนของตัวนี้มาดูในส่วนของตัวเบาะนั่งมั่งเบาะนั่งในปรับสูงต่ำได้นะครับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้นะ นุ่มอ่ะขนาดเบาะคนขับยังนุ่มนั่งสบายเลยนะ นะครับ มาดูในส่วนของตัว เออที่สำคัญเลยคนขับทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งนะจะมีเบาะเป่าลมให้ด้วยนะครับกดตรงหน้าจอตรงนี้นะครับนี่กดหน้าจอตรงนี้แล้วก็จะมีลมเป่าเบาะขึ้นมาเพราะเบาะเป็นหนังเบาะเบาะรูนะ นะครับเวลาร้อนๆเนี่ย นั่งสบายนะครับนี่ไฮโซไหมเปิดได้ เอ่อนิดเดียวนะตรงนี้เปิดไม่ได้ มันนั่งสบายตรงนี้มีที่วางของเล็กๆน้อยๆนะครับตรงนี้นี่ คอนโซลกลางเนี่ยใหญ่นะครับเปิดได้แบบนี้เลย นะครับ เปิดได้แล้วก็ มีช่อง สิบสองโวลต์นะครับช่องชาร์จไฟ เอช ดี เอ็ม ไอ ให้ด้วย นะเปิดฝั่งนี้เสร็จปั๊บปิดปั๊บเพื่อมาเปิดฝั่งนี้ได้ นี่ไงเปิดได้สองฝั่งนะ นะครับนี่โอ้โหลูกเล่นเยอะแยะแพรวๆตรงเบาะตรงนี้นะครับให้คน นั่งด้านหลังเนี่ยสามารถจะเลื่อน นะครับเพื่อบางทีแบบโหข้างหลังข้างหน้าไม่มีคนนั่งนะครับส่วนใหญ่ข้างหน้าเขาจะจะไว้แขวนเสื้อหรืออะไรก็นี่ครับเป็นเบาะนะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่ ด้านหลัง นะครับให้มากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวผมไปดูตัวไฮไลท์ด้านหลังดีกว่า ในส่วนของไฮไลท์ด้านหลังโอ้โห อะไรกันเนี่ย มันนั่งสบายมาก นี่ ดู มีที่จับขึ้นลงให้หมดเลยนะ สำหรับพวกมือจับตรงนี้นะคนที่ใช้ Toyota Camry มาก่อนตั้งแต่ตัว สองพันสิบสาม สิบสี่ นะตัวที่เป็นไฮบริดตัวพรีเมียมนะจะมีเจาะจะมีตัวที่จับเบาะด้านหลังนี้ให้อยู่แล้วนะครับซึ่งคนที่ใช้รถรุ่นนั้นอยู่จะรู้ว่ามันสะดวกสบายขนาดไหนนะครับตัวเบาะถ้าเป็นตัว เริ่มต้นนะครับตรงนี้มันจะแฟลตไปนะครับตัวจอเนี่ยมันจะมาอยู่ตรงพนัก ที่เท้าแขนตรงนี้นะครับแต่ว่าอันนี้เป็น Exclusive Lounge นะครับเบาะนั่งสบายนะครับอันนี้เป็นม่านนะ นี่ เปิดปิดได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Twin Panoramic นะครับ นี่เป็นสามารถเปิดปิดได้ ตรงนี้เปิดแอร์ได้นะครับ ทุกอย่างนี้เป็นช่องแอร์ มีไฟเปิดปิดได้ แล้วก็ตรงนี้เป็น นี่ นี่เป็นกระจก นะครับ นี่เห็นไหมไฮโซไหม นี่ แล้วก็นี้เป็น side shade นะครับว่านี่ม่านบังแดดด้านข้างนะครับ นอกจากติดฟิล์มแล้วนะครับ ยังมีความ private ส่วนตัวก็คือนี่ปิดม่านได้อีก นะเครื่องเสียง เจ บี แอล ทุกอย่างเนี่ยจะเดินเป็นตัวโครเมียมสี ทองดำนะครับ เปิดฝานี่เป็นไงวางแก้ว นะครับ เบาะมีสามารถ เปิดแอร์เบาะได้นะครับ เหมือนว่าเป่าลมได้นะครับ มี ottoman รองขา นะครับ เลื่อนเบาะไปทางด้านหลังก็ได้นะครับ นี่ เป็นพนักพิงจะปรับนอนก็ได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัว Smart Comfort นะครับ สามารถเปิดปิดได้หลากหลายรูปแบบนะครับ ตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับควบคุม ส่วนของตัวไฟอ่านหนังสือนะครับ ปรับ อะไรได้หลากหลายนะครับ ไฟตรงนี้ก็มีตัว Ambient เป็น Color นะครับ สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ ตัว Color ตัวไฟตรงนี้นะครับ เปิดความสว่างสว่างได้นะครับ เบาะทั้งสองฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ น่ามีความนั่งสบาย แต่ส่วนเบาะแถวสามเดี๋ยวผมลองมาดู มันจะเดินลำบาก เพราะว่าเบาะตัวนี้มีความกว้างมากกว่า แล้วก็เนี่ยชิดติดกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะไปแถวสามเนี่ยต้องลงแล้วก็เลื่อนไปใหม่นะ แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เบาะ จะเป็นประมาณนี้ เลื่อนมา จะเป็นเลื่อนแบบนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนมา นี่อันนี้เขาเกี่ยวไว้อยู่นะ นะครับ แล้วก็เอา อืม ก็ถือว่านั่งสบายนะครับสำหรับคนที่เป็นเลขา เลขาก็มีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะที่วาง ของเนี่ยเยอะแยะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ชาร์จไฟ ยู เอส บี ที่วางแก้วนะครับม่านสามารถเปิดปิดได้เองด้วยนะคนนั่งหลัง นะนี่เลยมีที่แขวนของให้ มีแอร์ด้านหลังตอนนี้ให้นะครับ ตรงนี้เป็นที่ไว้ของไว้จริงๆไว้แว่นไว้แว่นไว้สองจุด นะครับ นี่เลย แล้วก็มีจอขนาดใหญ่ นะครับ ก็อันนี้จะเป็นเรายังไม่มีโอกาสได้ลองขับครับ ถ้ามีโอกาสได้ลองขับเนี่ยเราจะนำเจ้าตัว Alphard หรือว่า Vellfire เนี่ยตัวไหนสักตัวเนี่ยถ้ามีโอกาสเราจะมารีวิวให้ดูกันนะครับวันนี้เดี๋ยวไปดูส่วนอื่นของ Alphard ต่อดีกว่าครับ นี่มาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องครับ แน่นหนาจริงๆนะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับ สองร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ เมื่อรวมทั้งมอเตอร์ทั้งแบตเตอรี่แล้วนะครับ คันนี้ก็คือเน้น แรงบิดนะครับอัตราเร่งที่ค่อนข้าง ทันใจมากขึ้นกว่าตัวเก่านะครับแล้วก็มีความประหยัดมากขึ้นกว่าตัวเก่าด้วยอันนี้เป็นการใช้งานจริงนะครับสำหรับเครื่องยนต์ไฮบริด คนที่ซื้อรถรุ่นนี้อยู่แล้วก็รู้อยู่แล้วครับว่าเครื่องมันประหยัดหรือทนทานขนาดไหนครับ คนที่เข้ามาใหม่เนี่ย ตอนนี้บอกเลยอาจจะต้องรอคนที่อยากจะได้เจ้าคันนี้จริงๆนะ ต้องรอเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่า คิวจะยาวมากนะครับก็ใครสนใจครับไปลองดูเจ้าตัว Alphard Vellfire ได้ที่โตโยต้าทั่วประเทศเลยนะครับไปลองดูตัวเป็นๆว่าเป็นยังไงนะครับแต่อาจจะต้อง รออีกสักหน่อยแล้วกัน
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำรถ Alphard รุ่นใหม่ Full Model Change ซึ่งเป็นรถ Luxury mpv ที่มาพร้อมกับความนุ่มนวล ความสะดวกสบาย และความหรูหราเหนือระดับนะครับ Alphard รุ่น Full Model Change นี้ มีจุดที่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่ให้ดียิ่งขึ้นหลายจุดด้วยกัน เริ่มจากจุดแรก แพลตฟอร์มที่มีการเปลี่ยนจาก Monocroc เป็น ที เอ็น จี เอ และช่วงล่างที่มีการปรับจูนใหม่ทั้งโช้คอัพซอร์เบอร์และคอยสปริงเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่มาพร้อมกับยางขนาดใหญ่ขึ้น จากเดิม สองสองห้า หกสิบ อาร์ สิบเอ็ด เป็น สองสองห้า ห้าห้า อาร์ สิบเก้า ทำให้การเร่งความเร็วดีขึ้น จุดที่สองคือ เครื่องยนต์ขนาด สองจุดห้า ลิตร Dynamic Force พร้อมระบบ ไฮบริด ทำให้ประหยัดน้ำมัน และสามารถเร่งแซงได้อย่างมั่นใจ และปลอดภัยมากยิ่งขึ้น จุดที่สาม Alphard ใหม่มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยที่ล้ำสมัย รุ่นใหม่ล่าสุดคือ ที เอส เอส สาม ที่สามารถตรวจจับคนเดินถนน รถจักรยาน และรถจักรยานยนต์ได้ไกลและแม่นยำมากขึ้น Alphard ใหม่จึงมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นกว่าที่เคยมีมานะครับ จุดที่สี่ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครัน เช่น ที่นั่งแบบ วี ไอ พี Seat พร้อมระบบควบคุมแบบหน้าจอสัมผัส ซึ่งผู้โดยสารสามารถเลือกโหมดการขับสบายแบบ Smart Comfort ซันรูฟแบบพาโนรามิกแยกอิสระซ้ายขวา และจอขนาดใหญ่สำหรับผู้โดยสารด้านหลังเป็นต้น สรุปจุดขายของรถ Alphard Full Model Change คือ หนึ่ง มีความนุ่มนวลและสะดวกสบายในการขับขี่ จึงเหมาะกับการเดินทางไกล สอง อัตราเร่งดีและประหยัดน้ำมัน สาม ขับสนุก มั่นใจกับพวงมาลัยที่มีการตอบสนองได้อย่างแม่นยำและควบคุมง่าย สี่ มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วย Toyota Safety Sense เวอร์ชันใหม่ล่าสุด และ ห้า อุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครัน นี่ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจหลักๆของรถ Alphard ใหม่นะครับ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ดีลเลอร์ Toyota ทุกสาขาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ